บ้านเก้าคูณเก้า
แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดกล่อง
เนอะ ฮะ แปดสิบกว่ากอง
อ่าหารหน่อยหนึ่งจุดสี่สี่ ถืออยู่ห้าสิบหกแก๊สห้าสิบเจ็ดแก๊ส
ห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดแก๊สเนาะ
อ่า
โดยเอาพี่น้องเอ้ย อันนี้ปูปลามักตัวไหนลูกละ มันมีหลายสีหลายให้เลือก อ่าแต่ที่ติดอยู่นี่นี่มีเบิดทุกทุกทุกลายมันบ่สาว
บ่นี่มันมีตัวนี้ สิถ้าสิได้ก็สิได้ลายนี้เด้อ
ตัวรูปนั้นบ่มีแล้วบ่
ตัวนี้เครื่องเบิด เครื่องมันเบิด
เอ
มันมีแต่นี่
อ พวกนี้พวกนี้ก็บ่มีบ่
พวกนี้ก็เบิดเครื่องมันเบิด
อ๋อ เครื่องบ่มีแล้ว โอ้ย เครื่องบ่มีว่าซั่นว่าเอ้า กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่เนาะเอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม Channel คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อพอดี แวะเวียนมาอ่าบ้านน้องปูปลาวาสนาเอ้ยเพ่นเท่านี้แหละพี่น้องเนาะพอดีอันว่าทางสร้างเพิ่นว่าน้ำกินเบิดแล้วเด้อลุงเฮิมเด้อว่าซั่นว่าเอาพี่น้องเนาะพอดีเลยพี่น้องเนาะแล่นมามื้อนี้กะนี่แหละพี่น้อง อาลุงก็สิมารับหลานๆทั้งสองคนน้องปูปลาวาสนาพี่น้องเนาะ ไป เลือกเบิ่งกระเบื้องมาปูเฮือนน้องลาเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าทางพ่อฮักลุงเพิ่นบอกว่า อ่า อ่าเพิ่นให้ทางน้องๆไปเลือกกันว่ากระเบื้องว่าซั่นว่าแล้วก็เพิ่นให้ลุงไปทาย อ่าร้าน กระเบื้องว่าสิ อ่าแม่เพิ่นสิเลือกสีใดสิตรงใจกับน้องบ่พี่น้องเนาะพาน้องพาลูกพาหลานไปเลือกเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นก่อนไหนนอนพี่น้องน้องลุงก็ต้อง กราบขอบคุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเบิดสู่ทานพี่น้องเนาะ อ่าโดยรวมตั้งแต่ต้นๆพี่น้องน้อย ตั้งแต่เริ่มแรกที่ลุงอ่านำพาเอื้อยเพ่นขึ้นมาอยู่ดินนอนตอนหญ้าอยู่พี่จนมาฮอดซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ผู้ใหญ่สดซอยเข้ามา อ่า เริ่มต้นกับทางเอื้อยใหญ่ใจดีเฮาทางเอื้อยเย้าพี่น้องเนาะเพิ่นก็โอ้พี่น้องเอ้ยสดซอย หลายอย่างหลายแนวเข้ามาขอบคุญขอบคุณหลายๆทางเอื้อยเย้าเฮาเนาะพี่น้องเนาะเอื้อยใหญ่ใจดีเฮา ช่วงนี้ก็เอื้อยเพิ่นติดการติดงานก็บ่ได้ค่อยเล่าค่อยล้มกันปานใดพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณยังบ่ ลืมเลยเลยอยู่ในใจเสมอเนาะแล้วก็ต่อมาก็ อ่าทางพ่อฮักลุงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่น แล่นเข้ามาสดซอยเนาะพี่น้องเนาะเอื้อยลอยแน่พี่น้องเนาะ อ่าเป็นเสาหลักก็มีทางพ่อใหญ่ลุงนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าพ่อฮักลุงแล้วก็ทางเอื้อยลอยเนาะพี่น้องแล้วก็ อ่าเอื้อยเย้าเพิ่นก็เข้ามาเริ่มต้นก็โอ้ยพี่น้องซื้อข้าวซื้อน้ำเข้ามาแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุทานเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เอื้อย อ่า ไม้ราตรีพี่น้องเนาะเฮ็ดหัวเฮ็ดแค่ให้โอ้ย หลายคู่หลายคนพี่น้องที่เอ่ยชื่อเอ่ยนามบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะและมีตู้บุญมีน้ำแน่พี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องก็คือว่าสดซอยกันขอบคุญขอบคุณหลายๆคนละร้อยสองร้อยจนมาฮอดเท่ามื้อนี้พี่น้องเนาะทางลูกทางหลานกับป้าตัวดุมันขยันลีพี่น้องมื้อนี้สิพาเพิ่นไปซื้อน้ำแล้วก็สิพาหลานไปอันว่าเบิ่งอ่ากระเบื้องไปพี่น้องไปเอาเข้ามารอบนี้ก็มาซื้อน้ำซื้อในพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยหลานสาวกับป้าเตอส่วนบุบบับบุบบับยิงเหงื่อแตกเหงื่อแตน พ่อเฮ็ดจีดอกมื้อนี้มันสีบดๆได้หน่อยนึงโดยสบายดี
อยากช่วยอยากชุกพร้อมอยาก
อยากยู่พร้อม
อยากยู่พร้อม
เอออยากซอยพอลี่เพิ่นบ่
โดยโดยโดย
ป้าคันคนอื่นเฮ็ดบ่ได้อยากซอยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ เออพอลี่เฮ็ดแล้วอยากซอย ลูกสาวก็ได้โอ้ยเนาะ ฝันเป็นจริงให้ลูกให้หลานได้ไหมพี่น้องเอ้ยลุงก็จะอันนี้กันเอ้า โอ้ยเนาะ อ่าลมมาใส่ข่อยซะละข่อย เฮ็บ กี้กี้มาพี่ลูกเร็ว มา ห่วยเอิ้นเลยยากแท้ดึกก้นดินใช้ได้จังน้อยนี่ห่วย โดย อ่าใกล้สิแล้วแล้วบ่บลอด โดยเอาเอาเอาลุยลุยลุยเดี๋ยวบ่แรงข่อยสิพาไปอันว่า อ่ากินข้าวกินน้ำแซ่บๆเลย <laughs> อู้แล่นขึ้นไป โดยอันนี้ก็เป็นดินแดงพี่น้องสร้างมาสองรถสุดท้ายคันว่ามัน คันว่ามันเหลือลุงสิให้เห็นว่าทางบริเพิ่นยู่ไปใช้ทางนั้นปั๊บดินพอได้เห็นว่า อ่าไปเทพื้นทางอันเฮ็ดเฮือนคงเฮือนครัวป้าตัวบุบบับบุบบับเลยพี่น้องเอ้ยเอา ซอยลุงลี่บ่ลูกล่ะ บ่ฮ้อนบ่
บ่ให้แล้วแล้วเร็ว
ใหญ่เลยเลยไว้ อ่าโตเตรียมโตเด้อเตรียมโตเด้อสิพาไปเบิ่งกระเบื้องลูกล่ะ โดย เอาพี่น้องเอ้ยเพิ่น ไอ้บ่เป็นหยังดอกไปแบบนี้แหละ
บ่เท่านี้ได้ไหม
ได้แล้วเออ โอ้ยสำนี้ได้แต่งามก็ได้สกปรกอยู่ โดยนี่เห็นบ่นี่นี่ นี่ เอา ฮะ เออลูกสาวเฮ็ดเวียกซอย <laughs> ลูกเฮ็ดเวียกกันทั้งทั้งที่ย่องมันมาคล้ายๆว่าประชดกันแต่ว่าโอ้เอื้อยนี่เนาะเออ โดยเห็นพ่อเห็นพ่อเพิ่นเพิ่นก็เลย <laughs> โดยโดยโดยเอามาซอยกันพี่น้องเอ้ยไปขึ้นไปเบิ่งทั้งพ่อเพิ่นก่อนพี่น้องบาดที่นี่เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ทางในพู้ ปาโตได้ยินข่าวว่าน้ำกินเบิดบ่ทางสร้างนี่ เอาเอาโดยสบายดีเด้อออกมาข้างนอกแล้วบาดที่เนาะโดยสบายดี เอาเอาตอนแรกสิกินหยังเขาถามแน่ตอนแรกนี่มีแนวกินแล้วบ่
ยังเลย
เอาอันซื้อมาน่ะกินแล้วบ่ซะ ยังบ่ ต้มไว้แล้วบ่กระดูกหมูน่ะ คนเก่งชุกเลยลุง
ฮะ
อาจารย์ยุทธจารย์กินเนื้ออาจารย์จารย์
เออเพิ่นแกงชุกเรียบร้อยแล้วเออใครยีดอกฉันรอดไปสนะเนาะบ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยเข้าไปลักแปดค่อยซื้อหนังเค็มมาไว้อันว่าให้ชูเจ้าแกงผักขี้เหล็ก มื้ออื่น
ยังไม่ได้ลง
เอาเดี๋ยว ขออนุญาตถามระหว่างอันว่าอันหนังหนังควายครับอันว่าอันอันไอ กระดูกหมูเอาตัวใด
ลูกหมูแล้วมันนั่นแหละ
กระดูกหมูเนาะแกงใส่ผักขี้เหล็กเนาะ
มันมันจี
เออ
นั่นมันจะได้เผากันแล้วอย่างนั้นใช้เวลาตัวนี้
<laughs>
บาทเดียวแล้วเลย
เอ อโดยโดยโดยขั้นตัวนั้นนี่มันสิเปลืองหลายอย่างไงเนาะเผาไปน้ำทุบไปน้ำ กินไปน้ำ
กินไปน้ำ
บ่
เลย
ฮะไม่ได้ซ้ำ
บ่ได้ใช่ครับบ่ได้ใช่แกง
เออโดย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 เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย
อืมยังไม่
เออ อันเด้เนี่ยบ่จอยมาแล้วใช้อันว่าบอลี บ่จอยมาพอดีนะเนี่ยเจ้าจะคุยเรียกกันอยู่บ่แม่นบ่ก็บ่จอยนะ อ่าตุ โดย อ่ามื้อนี้หน้าหน้าฟังนี่แล้วว่าไอ้สังเตี้ย โดยสบายดีโดย แล้วเนาะยันออกข้างทำบ่จักเฮาบ่มื้อนี้เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย
สองมือแล้วนะ
โดยโดยโดยอีกสองมื้อแล้วโอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าทางอันว่า อ่าเงินปูกระเบื้องอันว่าห้องน้ำกับบ่ทันได้จ่ายแล้วครับ บ่เป็นหยังนะวะอ้าย พร้อมกันเลยบ่ หรือว่า
ก่อนก็ได้
ฮะ จ่ายก่อนเลยบ่ สิเอาเลยบ่ สิเอาเลยบ่ โดยคันว่าสิจ่ายเลยบ่แรงสิสิเอามาให้
ได้ยินผ่านหูผ่านตาแน่ว่าพาที่กระปูบ่จ่ายบ่เปล่า
เออเด็กตะปูแล้วเท่าไรเด็กตะปูแล้วนะ
เขาซื้อแล้ว
แล้วเอาน้ำเงินไปแสนนั่นนี่
เอาไปเซ็นใช้ไปเซ็น
เอาชื่อนะใส่สามสิบ
สามสิบผมยืดนะ
เออบ่ว่าถามเพิ่นนี่เด้อถามเพิ่นนี่เด็กตะปูเด้อเฮาก็บ่ได้ถามนะบางทีเฮาก็ลืมคือกันได้
เราชื่อจักโลแหละ
ถามแล้วชื่อพงน้ำได้มันนั่นน่ะ
ยืดชื่อพวกน้ำครับนะ
พอย
พอยพอย
พวกน้ำฟอยเนาะโดยโดยเอาเอาเอาถ้า
ซื้อมีก็เลยพอย
ซื้อมาใหม่เนาะ โดยโดยเดี๋ยวเฮาสิซื้อมาใหม่ซื้อมาจากอันสองสามอันพุ่นเด้เนาะ อันเดียวก็พอบ่โดยโดยเอาซื้อพลอยเด็กตะปูนะบ่ได้ใส่ได้มันบ่วันนี้นะ แต่เพิ่นซื้อมาแล้วเนาะถามให้นี่เด้อว่าเพิ่นเพิ่นอันว่าซื้อเท่าไหร่นะเฮาจะได้จ่ายเงินถึก โดยบ่แม่นว่าบ่จ่ายได้พี่น้องเอ้ยบางเทื่อซื้อหยังมาก็ต้องต้องบอกเฮาบางเทื่อเฮาบ่ได้ฮู้นะมันก็ แม่นบ่ล่ะเนาะบางเทื่ออ่าบ่ถามโยเฮาบ่ได้ฮู้เฮาก็บ่ได้จ่ายได้ ใส่บ่หลายอันน้องล่ะอันว่า ไอเอากระตุกน้ำไปอันไปซื้อน้ำ เอาตุกน้ำขึ้นรถแน่ อ่ามัน เออเดี๋ยวค่อยซื้อมาฝากเดี๋ยวค่อยซื้อมาฝากมาหลายรอบก็เปลืองหลายรอบเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวใครจะมามือรอบเดียวตัวมือนะ ใครนี่เออ
ปั๊บให้ปั๊บให้อีกได้นะ
เดี๋ยวปั๊บให้อีกโดย
เจ้าเขาที่ไหน
โดยโดย
ปั๊บปั๊บพูดให้
โดย
สีน้ำ
เอ อ โดยโดยโดยอันนี้นี่เขาเอาน้ำใส่ได้ไหมมานี่ปั๊บเรียบร้อยก็เอาน้ำใส่เนาะ
เอาน้ำเอาน้ำซีแล้วก็ให้มันให้มันยุ่งให้มันให้มันอ่อนแล้วก็
ปั๊บใช่ไหม
เอาทรายเข้ามาว่านให้มัน
เอ
จังต่ำแล้วเนาะ
อ เอาใส่เข้ามาอันนี้
เออมันจังบ่ติดตีน
โดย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 
ถ้ามันก็สิติดตีนแน่นี่
โดยเออนั่นแหละนี่พอดีงามเนี่ยพี่น้องเอ้ยอันนี้มันมีห้องนี่เนาะอันห้องนี้เต็มนะเปล่า
เต็มแล้ว
เรียบร้อยแล้วห้องนี้เนาะ ยังห้องนี้กับอันนี้เหลือเล็กน้อยพี่น้องตัวนี้ห้องนี้ก็ยังไม่ทันได้เต็ม เอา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 ว่าบ่ได้ได้เห็นดูเห็นมันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นโอ้ยเนาะคืองามแท้คือจบคืองามแท้
ว่าแล้ว
พอได้เพิ่นนั่นว่าให้ค่าข้าวต้มขนมพอได้พาข่อยไปกินปิ้งงัวนี่นะข่อยบ่ได้กินแต่เฮิงเลยแต่จะว่าหลายปิ้งงัวช่วงนี้พี่น้องอย่าลดหุ่นอยู่หน่อยนึง
แมน อืม
อ่าเรื่องปิ้งงัวนี่อ่าบ่บ่ปานใด
โอ้หลายหากระรถหากหุ่นดีนิดหนึ่งลุงเลย
โดย โดย อ่าโตถ้าเงิน
บอกลูกสาว
ผู้ใหญ่เพิ่น
บอกลูกสาวเขามาหาเก็บไม้เก็บตอกนี่
ไปช่อยผู้ใดไปช่อยบ่หลอดผู้ใด อ๋อชวนบุบบับบุบบับอยู่บ่หลอดบ่ได้ตักอย่างนี้นั่นน่ะบ่หลอดน่ะเอาฉันสิไว้ปานนี้เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดย
ทางไหนทางไหนทางไหน
ห้องนี้
ข้างหลังข้างหลัง
โดยอ่า โดย
ห้องนั้นมันได้แล้วห้องนั้น
<laughs> เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยอ่า โดย เอาพี่น้องเนาะสิมารับอีหล่าปูปลาไปอันนี้ อันน้ำน่ะ น้ำน่ะเบิดคักแต่ว่าเบิดเอาไปทุกๆเลยเลยน้ำเด้อ หกตุกเนาะเอาไปหกตุกโดยโดยโดยเอาเอาเสร็จเนาะให้มันแล้วมันทั่วเลยลุงสิไปซื้อน้ำซื้อในมาก่อนเดี๋ยวก็สิพา น้องปูปลาเพิ่นไปเบิ่งกระเบื้องก่อนพี่น้องอ่า ทางต้องถามทีมงานสร้างก่อนนะพี่น้องไอ้ไอ้สร้างเตี้ย
เจ้า
อ่าแล้วชุดโบกสาบเทพื้นนี่สิเบรกก่อนบ่หรือว่าเช็ดต่อเลยกระเบื้องนี่
ต้องต้องถามเบิ่งหมู่ก่อนว่า จะหยุดบ่หรือว่าได้ยันว่ามีเวียกมีงานอยู่ทางบ้านนะแต่ว่ามือ้
โดยโอ โดยโดยทางประตูนี่คือเสียกเมื่อแล้วเมียฝากความมาแล้ว
แม่นแม่น
มื้อเช้านี่ประตูแล้วอันไม่ตู้แล้วมาหาพี่น้องเอ้ยแล้วว่าโอ้ยเราว่าประตูบ่อยากหยุดบ่เราว่า
ทีแรกต้องได้มือได้อันมือใดนะไอ้ที่ว่าพ่อป่ามาบรรทัดบ่เขาก็เสี่ยงอะนะ
ย่านมันนี่เด้
โดยโดย อ่าต้องได้หยุดมื้อน่ะเนาะ
แม่นเพิ่นเพราะว่าเพิ่นแพ้เด้
โดยโดย
บ่เสียงบ่เสียงเพิ่นแพ้เด้
โดยโดย
เมื่อเมื่อพื้น
เมื่อมื้ออื่นบ่ โดยโดยเมื่อมื้ออื่นเนาะพอดีแล้วมื้ออื่นอันทางเฮาสิแล่นไปทางบ้านแม่น้องเบิ้นก่อนแล้วจัง กลับเข้ามาพี่เพราะว่าอ่าต้องเอาเขา เบาลีพี่น้องเอ้ยไปภาคเนื้อภาคตัวทั้งทีมงานมันว่าพอตา อ่าน้องเบิ้ลพี่น้องทั้งพุ่นทีมงานทพเราอันว่าให้เบาลีเบาหลอดเพิ่นไป ซอยเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น อ่าเพราะว่างบประมาณเริ่มมาอ่าบ่ บ่พอก็เหลือหน่อยแหละพี่น้องเนาะทางอันว่าเฮือนน้องเบิ้ลเฮาพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นไปขุด ห้องชงห้องส้วมว่าซั่นว่าเอ้าเนาะ อ่าผักขี้เหล็กก็บ่ได้แกงเนาะข่อยเบิ่งแล้วมื้อนี้เนาะยังบ่ทันได้ต้มเลย
บุญมือไปได้อย่างมือจะทำ
อยู่พุ่นบ่บุญบ่จังว่าได้ครับบ่ได้ฮู้ได้อ้ายเอ้ยบ่รู้ว่ามื้อละเท่าใดตัวนี้นะอ่าโดยโดยอันนี้ข้างนอกพี่น้องทางในเรียบร้อยแล้วเหลื่อมมากๆทางในพุ่นเอาเอาโดยอ่าฮะอ้าวอยู่มาดนเลยเนาะบ่ติแล้วแล้วเออมันก็แม่นแล้วเว้าของพวกนี้บ่เข้าไผออกไผได้นี่ได้พุ่นอ่าเฮือนใกล้ๆสิแล้วนะเนาะบ่จ้อยเนาะโดยสบายดีเด้อบ่จ้อยเด้อโดยโดยมาแต่ทางไหนมื้อนี้น่ะ
มาแต่เตา
มาแต่เตาเออโดยโดย
เพราะว่าเขามาเอากระสอบปูนนี่เลยเห็นว่าอันนี้สิออกมาว่ะ
โดยโดยเออมานี่ได้นี่บื้อดอกกระสอบปูนนะอยู่ที่นะโดยแบ่งกันแบ่งกันโดยเอาเอาพี่น้องเอ้ยปูปลาเอ้ยแล้วแล้วบ่ลูกไปไปไปพุ่นใช้ทางนี้รอเลยบ่ทางนี้เอาหมักทั่วนี่บ่ได้ตำย้อนนี่แหละพี่น้องเอ้ยลูกหลานนี่แหละโดยโดยกินโนดปลูกไว้กินกินเข้าไปอ่า
กินกันเนาะ
โดย
เนาะสาว
ไปไปไปลูกหลานไปไปวาสนาไปลูกไปอ่าไปนี่เดียวอาสิซื้อเอ่อแนวมาผักมาต้อนของบ่จ้อยเอ้ยโดยจักสิได้หยังบุนะโอ้ลืมถามลืมถามเมืองพี่น้องมาหันมาทางนี้ก่อนเพิ่นแกงนะบ่กระดูกหมู
โดยการมันก็ยังเหลือหลายบ่เหิมเบิ่ง
ใส่เบิ่งดูฮะมันพออยากพอกินอยู่บ่คัน
มันบ่พอหรอกเผื่อคนนั้นมาเด้
โดยใช้
นี่แหละ
ใช้พี่น้องเอ้ย
เออเบิ่งก็แล้วเอื้อยกระบูเด้
ใช่นะ
เออขนาดโอ้บ่พอกินเนาะคนหลายคน
มันคือติดจังซี่ ใช้ปูปลามาเปิดให้ลุงมึงดูลูกละโอ้ยบ่พอดอกซำนี้นะโดยโดยโดย
เออยามันล่ะ
โดยโดยเดี๋ยวเขาสิซื้อมาใหม่เอาเอาพี่น้องเอ้ยสิซื้อมาเพิ่มเนาะ
มันหลายคนได้เนาะเอ้ย
ไปลูกหลานไป พาลูกหลานไปอันว่าเบิ่งอ่ากระเบื้องพี่น้องเนาะอ่าอันนี้ก็พาลูกพาหลานไปเบิ่งว่าเขาอ่าเด็กน้อยมักสีหยังว่าซั่นว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้พาไปเบิ่งฮะโดยโดยเขาก็เลือกเองบ่ได้หรอกเขาต้องให้ถ้าเขาสิทายให้พ่อกับแม่เขาเป็นอ่าเป็นเป็นคนเลือกโดยโดยโดยเอาเอาพี่น้องเอ้ยอ่าโธ่ฝุ่นเฮ็ดบุมบั่มบุมบั่มพี่น้องฟ้าวมือหาเมียได้แต่ละคนหั่นไหนเอาเอาอ่าแล้วชุดนี้ก็ให้เพิ่นเบรกก่อนแล้วก็จะพาเพิ่นมาไอ้ปูกระเบื้องที่บัดนี้พี่น้องเนาะไปพี่น้องไปไปอันว่าเบิ่งไปชมน้ำกันผู้แหละร้านกระเบื้องพี่น้องเนาะมาพี่น้องเอ้ยฮอดหมองฮอดบอนแล้วพี่น้องเนาะเป็นหยังแล้วปักละแนวมีแนวอันนี้บ่
มาจะผูก
เอาพี่น้องเนาะมาห้านเก่าห้านเดิมห้านประจำอ่าไผต้องการอุปกรณ์ก่อสร้างมาอยู่นี่ครบวงจรนับแต่อ่าสะโคกพี่น้องเนาะฮอด
แซ่บบ่
พูดแหละพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้พนักงานให้กับผัวบ่มื้อนี้เนาะโดยสบายด
เดี๋ยวเอายังจะเลือก
ีเจ้าโดย
มาเอาทางสิ
มามามาพี่น้องเอ้ยมีลายไหนแน่ลายใหม่ๆงามๆเนี่ยเจ้า
โอ้ยังบ่มีเข้าใหม่ได้ยัง
บ่มีเข้าใหม่
แม่นแม่น
โอ้โดยโดยโดย เอาเอาเนาะ มาพี่น้องตูดมาทางนี้ อ่า โดย มี อันนี้ลาย มีอยู่ไหมลายพวกนี้เนาะ
ใส่เท่าใด
บ้านเก้าคูณเก้า
แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดกล่อง
เนาะ ฮะ แปดสิบกว่ากอง
อ่าหารให้หนึ่งจุดสี่สี่ ถืออยู่ห้าสิบหกแก๊สห้าสิบเจ็ดแก๊ส
ห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดแก๊สเนาะ
แม่น
โดยเอาพี่น้องเอ้ยอันนี้ปูปลามักตัวไหนลูกละ มันมีหลายสีหลายให้เลือก อ่าแต่ที่ติดอยู่นี่มีเบิดทุกทุกทุกลายมันบ่สาว
บ่นี่มันมีตัวนี้ สิถ้าสิได้ก็สิได้ลายนี้เด้อ
ตัวรูปนั้นบ่มีแล้วบ่
ตัวนี้เครื่องเบิด เครื่องเฮาเบิด
เอ
มันมีแต่
อ พวกนี้พวกนี้ก็บ่มีบ่
นี่ก็ พวกนี้ก็เบิดเครื่องเฮาเบิด
อ๋อ เครื่องบ่มีแล้ว โอ้ย เครื่องบ่มีว่าซั่นว่ะเอ้า
โอ้ตะกี้มันเป็นลบคู่
โดยโดย โดย อ
แต่เอาเป็นลบสักเนาะ
ื ม เอาบ่มีมันก็บ่มีตัวเลือกได้ซั่นน่ะล่ะ เนาะ เออ เอาบ่เป็นหยังซะพี่น้องเอ้ยอันบอกว่าซั่นกับอ่า
แม่นมันเป็นลบ
มันมีตัวเดียวที่สาว
ลบเดียว
อ่าพี่น้องเอ้ย อ่ามีตัวนี้ตัวเดียวเออ แล้วมีมีมาใหม่อยู่บ่
โดยโดย ยังเครื่อง
ยังโอ้ โอเคซั่นเนาะไปอีหล่าเอ้ย
โดยโดยมีเครื่องอยู่
อ่าเครื่องบ่มีพี่น้องเนาะ อื
โอเคโดยโดย
ม เอาเอาพี่น้องเนาะเออเครื่องมันบ่มีเนาะ
เครื่องมันสิมาอีกแม่
โดยโดยเอาไว้โอกาสหน้าผู้ใดจะสิมาใช้บริการ อ่าเดี๋ยว
ข้าวใส่วะแหละ
โดยผ้าอยู่เพราะว่าเฮือนมันใกล้สิแล้วแล้วนะเจ้า
โอ้
โดยโดยมันมีอีกอยู่หรอกมันมีอีกหรอกเดี๋ยวยังสิมีอีกหลังนึงอยู่
ท่านแล้วจ้ะ โอเค
อ่าพอดีแหละเพื่อเครื่องเข้ามาพี่น้องเอ้ยอาหารประจำพี่น้องเนาะอ่าอันนี้ก็โอ้ย อ่า มาที่นี่ก็บ่ได้เลือกแล้วมาที่นี่ตามใจลุงแล้วบัดนี้เนี่ยเนาะล่ะเนาะ ว่าสิพาหลานมาเลือกกระเบื้องพี่น้องเนาะก็บ่ได้ อ่า เลือกซ้ำเครื่องอุปกรณ์เบิดทุกอย่างเลยพี่สันว่าพี่น้องเนาะโอ้ยอ่าโดย เพราะว่าตั้งใจไว้ว่าสิมาเลือกเครื่องเลือกกระเบื้องพี่น้องเนาะมาแล้วบัด เครื่องของมันเบิดพี่สันว่า ไว้เทื่อหน้าเทื่อในเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยคันว่ามัน บ่อันนี้ก็ อ่าลุงสิซื้อมาแต่ห้านอุทุมพรพี่น้องเนาะ เอาสีใดก็ได้แล้วล่ะ แล้วแต่ลุงเนาะลุงสิไปถ่ายให้พ่อกับแม่แล้วเบิ่งพี่น้องว่าสิมาถ่ายอยู่นี่แหละมันเครื่องหมดพุ่นแหละงานอุทุมพรน่าจะมีอยู่พี่น้องเนาะ อ่า เอาพี่น้องเอ้ย อยู่ห้านมีสุกเบิดเครื่อง ไปตลาดบ่ล่ะ ไปจะไปตลาดไปพอดีเอา กระตุกมาซื้อน้ำซื้อในน้ำแน่พี่น้องมื้อนี้ก็เลยอันว่า สิซื้อน้ำไปให้ทาง ทีมงานพ่อตากินน้องปูปลากินเอามาพี่ก่อนมาลูกหลานมาจังใดก็ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะเอาสบายดีพี่น้องเลยลูกเอา โดยเอาพี่น้องเอ้ยสิพาลูกพาหลานไปซื้อกับข้าวกับน้ำก่อนมาที่นี่เนาะจังใดก็ต้อง อ่ากราบขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเข้ามาเบิ่งมาชม โดยที่บ่ข้ามโฆษณาลุงเหิมและทีมงานพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนลำลำรวยๆสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนผู้ใหญ่ใจดีเบิดสู่ทานเนาะพี่เนาะไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย สบายดี